สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า เนาะ อยู่ในเรื่องของแบบรูปนะครับ ในบทที่ ห้า นะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ไปดูแบบฝึกหัดข้อที่ สาม ละกันนะครับ ข้อที่สามเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าอะไรครับ ในแต่ละรูปรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่นะครับ ก็จะมีรูปที่เป็นยังไงครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ต่อต่อกันนะครับ เปรียบเสมือนตัวเป็นตัว n นะครับ เปรียบเสมือนเป็นตัว n อ่ะ ตัว n อย่างนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นสี่เหลี่ยมที่คว่ำอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วโจทย์ถามว่าอะไรครับ โจทย์ถามว่าแล้วรูปที่สิบห้านะครับ มีอยู่กี่รูปนั่นเองนะครับ ทีนี้สังเกตเห็นอะไรได้บ้างนะครับ จากรูปที่หนึ่งครับ สังเกตเห็นได้ว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นไงเอ่ยนะครับ รูปที่หนึ่งมีอะไรครับ ให้ลูกนะครับสังเกตตัวที่เป็นแนวตั้งตัวนี้ก่อน อ่า เป็นแนวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งรูปนะครับ แล้วก็เป็นครับ รูปที่เป็นตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเท่าไหร่ครับ รูปสี่เหลี่ยมที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่รูปนะครับ สี่รูปนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก เกิดจากอะไรครับ เกิดจากสองไหมครับ มีอยู่สี่รูปเนาะ มีแต่ละรูปเนี่ยมีอยู่สองอะไรครับ สองรูป และมีอยู่กี่แถวครับ มีสองแถว ก็คือเกิดจาก เอ่อ สองเนี่ยคูณกับสองนะครับ แล้วเหลืออยู่กี่รูปครับ เหลืออยู่หนึ่งรูปก็บวกด้วยหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับห้านั่นเองนะครับ ต่อมามาดูรูปที่สองครับ ก็ลักษณะเช่นเดียวกันครับ แต่มันก็จะแตกต่างอะไรเพิ่มออกมาครับ ในรูปที่สองเนี่ยก็รูปนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมอ่า รูปนี้นะครับ หนึ่งรูปนะครับ แต่มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ จากสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เป็นสามนั่นเอง มันเพิ่มขึ้นมาจากสองเป็นเป็นสามนะครับ แสดงว่าตัวนี้แต่มีอยู่กี่แถวครับ มีอยู่สองแถวเหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ จากสองเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะ เพิ่มมาเป็นสามก็จะเป็นสามคูณกับอะไรครับ คูณกับสอง แล้วก็บวกด้วยอะไรครับ ตรงกลางมีอยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่สอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามคูณสองเป็นหก หกบวกอีกสองก็จะเป็น เป็นแปดนั่นเอง อ่า ต่อมาครับ รูปที่สามก็จะเป็นเท่าไหร่เหมือนกัน จากสอง สาม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสี่คูณกับสองนะครับ แล้วก็บวกกับตรงกลางอีกเท่าไหร่ครับ ตรงกลางก็จะเป็นสามนั่นเองนะครับ มีอยู่กี่รูปก็กลับไปเขียนนะครับ อ่ะ เป็นรูป อย่าลืมเติมรูปด้านหลังด้วยเนาะ เป็นรูปนะครับ รูปที่สามมีอยู่เท่าไหร่ รูปที่สี่ก็เป็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้าคูณกับอะไรครับ คูณกับสอง บวกกับอะไรครับ บวกกับสี่นะครับ แล้วก็เท่ากับจำนวนรูปออกมานะครับ และถ้าเป็นรูปที่สิบห้าล่ะ คือเท่าไหร่ ก็ใช้จากความสัมพันธ์เดิมนะครับ ในการเขียนเนาะ ถ้าเป็นรูปสิบห้า แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้าหรือเปล่าไม่ใช่สิบห้านะครับเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสิบ สิบหกนั่นเองนะครับสิบหกคูณกับอะไรครับคูณกับสองนะครับแล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกด้วยสิบห้านะครับก็จะได้อะไรครับจะได้เป็นสิ่งที่จำนวนรูปออกมานั่นเองนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยรูปที่สิบห้ามีทั้งหมดกี่รูปนะครับถ้าลูกไล่ไปนะครับเป็นห้าเป็นแปดเพิ่มทีละสามเนี่ยก็ไล่ไปถึงสิบห้าก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาตอบวิธีคิดอาจจะไม่เหมือนของมาสเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าลูกจะมีวิธีคิดแบบไหนนะครับซึ่งคำตอบเนี่ยต้องเป็นคำตอบที่เท่ากันนั่นก็คือมีรูปที่สิบห้านะครับมีอยู่กี่รูปและต้องเป็นคำตอบที่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ ไปดูต่อหน้าถัดไปครับในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ไปดูข้อที่สี่ครับก็บอกว่าหวานเนี่ยเรียงกระดุมนะครับรูปที่เป็นสีเหลืองกับอะไรครับสีม่วงนะครับมีลักษณะดังนี้นะครับสังเกตเห็นได้ว่ารูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามแล้วก็รูปที่สี่เนี่ยมีทั้งสองสีนะครับเป็นครับปะปนกันอยู่เนาะปะปนกันอยู่โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ต้องการทราบว่ารูปที่เจ็ดนะครับหวานต้องใช้กระดุมไหมครับสีเหลืองแล้วก็สีม่วงเนี่ยรวมกันกี่เม็ดนะครับแสดงว่าเราต้องนำทั้งสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับมารวมกันนะครับแล้วก็จะได้ว่าได้เป็นกี่เม็ดนั่นเองนะครับก่อนอื่นไปดูสีเหลืองก่อนเลยดีกว่าเนื่องจากสีเหลืองมันน้อยกว่าเนาะ ก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับรูปสีเหลืองกับรูปสีม่วงนั่นเองนะครับสังเกตเห็นได้ว่ารูปสีเหลืองเนี่ยเป็นไงครับรูปที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไงเอ่ย มีรูปสีเหลืองอยู่สามรูปนะครับรูปที่สองก็มีรูปสีเหลืองอยู่สามรูปเหมือนกันนะครับรูปที่สามก็มีกระดุมอยู่เท่าไหร่ครับสามเม็ดเช่นกันรูปที่สี่ก็สามเม็ดแสดงว่ารูปที่ห้ารูปต่อไปก็เป็นครับมีกระดุมสีเหลืองอยู่เท่าไหร่ครับอยู่สามเม็ดเช่นเดียวกันแสดงว่าทุกรูปเลยนะครับทุกรูปในข้อนี้ประกอบไปด้วยกระดุมทั้งหมดเนี่ยกี่เม็ดครับ สามเม็ดอ่าสามเม็ดนะครับ สามเม็ดเช่นเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับรูปที่สี่ก็สามเม็ดนะครับต่อต่อมาก็ลักษณะเช่นเดียวกันรูปที่เจ็ดก็สามเม็ดเช่นเดียวกันนะครับอ่ะรูปที่เจ็ดเขียนสักหน่อยก็ได้ ก็เป็นเท่าไหร่ครับสามเม็ดเช่นเดียวกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะเพราะว่าทุกรูปมันประกอบไปด้วยลูกกระดุมสีเหลืองนะครับสามเม็ดแต่ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือกระดุมสีอะไรครับ สีม่วงนั่นเองนะครับสีม่วงในที่นี้ไปดูข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยสีม่วงนะครับประกอบไปด้วยอะไรครับ สังเกตเห็นว่ามันมีอยู่สองรูปใช่ไหมรูปที่หนึ่งนะครับแล้วก็รูปที่สองนะครับก็ประกอบไปด้วยมีสองรูปก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น สองเป็นครับคูณกับอะไรเอ่ย สอง คูณกับ คูณกับหนึ่งแล้วก็คูณกับสองอยู่นั่นเองนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสี่เม็ดนะครับ ถามว่าทำไมมาสเตอร์ถึงเขียนอย่างนี้นะครับหมายความว่าอะไรครับสองตัวแรกก็คือสองตัวแรกก็คือมีกระดุมสองเม็ดเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ครับมีอยู่สองชิ้นชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นที่ชิ้นที่สองนะครับส่วนคูณกับหนึ่งคูณสองในที่นี้ก็คือมีเท่าไหร่ครับ เจ้าที่มีสองชิ้นเนี่ยมีอยู่หนึ่งอันนะครับมีอยู่ทั้งหมดสองก็คูณด้วยสองเข้าไปนะครับ ไปดูรูปที่สองต่อครับรูปที่สองสังเกตเห็นได้ว่าเป็นครับ มีอยู่ทั้งหมดสองชิ้นนะครับรูปสีม่วงนะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นก็เขียนสองตั้งไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สองครับคูณกับอะไรครับ คูณกับมีอยู่กี่แถวครับมีอยู่ จำนวนแถวเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ครับมีอยู่สองแถวมีอยู่สองแถวนะครับก็เป็นสองเข้าไปนะครับมีอยู่กี่หลักครับมีอยู่สามหลักนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับก็สองคูณด้วยด้วยสามเข้ามานะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสองคูณสามก็จะเป็นหก หกไปคูณอีกสองก็จะเป็น สิบสองเม็ดนั่นเองอ่าถ้าเป็นรูปที่สามเราก็เป็นครับมีอยู่สองเหมือนกันก็จะเป็นสองคูณกับอะไรครับ คูณกับแถวก็จะเปลี่ยนออกไปใช่ไหมแถวก็จะเพิ่มออกมาเป็นเป็นสามแถวนะครับแล้วก็คูณด้วยอะไรครับหลักก็จะเพิ่มออกมาเป็นเป็นสี่หลักนั่นเองนะครับแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ก็ไปเขียนผลลัพธ์มานะครับรูปที่สี่ก็ลักษณะเช่นเดียวกันครับ สองคูณกับอะไรครับคูณกับสี่แล้วก็คูณกับห้าเท่ากับอะไรครับเท่ากับส่วนที่เป็น เม็ดออกมานะครับในกระดุมนั่นเองเนาะทีนี้ยังไงต่อครับถ้าเป็นรูปที่เจ็ดล่ะก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นสองนะครับคูณกับอะไรครับคูณกับเจ็ดคูณกับอะไรครับคูณกับ แปดนะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับเป็นเม็ดตัวนี้ออกมานะครับแล้วนำทั้งสองมาเป็นเอ่ยมาบวกกันนะครับตัวแรกก็เป็นเท่าไหร่ครับ สามนะครับบวกกับผลลัพธ์ที่ลูกๆยังไม่ทราบค่าจะต้องไปหามานะครับแล้วก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับ กี่เม็ดนั่นเองนะครับในสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับเพราะว่าโจทย์ต้องการอะไรครับกระดุมทั้งสองรูปนะครับก็คือรูปสีเหลืองกับรูปอะไรครับสีม่วงนะครับนำมารวมกันจะต้องมีทั้งหมดกี่เม็ดนั่นเองเนาะก็การบ้านก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับในวันนี้เนาะดังนั้นมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ